สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ คลิปนี้นะคะเป็นคลิปเด่นบนสองตัวนะคะ สูตรใหม่ วิธีการคำนวณนะคะ ใช้รางวัลที่หนึ่ง ใช้หลักแสนนะคะ แล้วก็หลักร้อย เก้านะคะ หลักแสน บวก หนึ่งนะคะ หลักร้อย ได้สิบ เลขเด่นนะคะ ตัวแรกก็คือศูนย์ ศูนย์บวกหนึ่งนะคะ ได้หนึ่ง เลขที่ออกนะคะ หก เก้า ศูนย์นะคะ เข้าที่ศูนย์นะคะ หลักหน่วย สูตรนี้เป็นสูตรระยะสั้นนะคะ งวดถัดมานะคะ สอง หลักแสนนะคะ บวกหกหลักร้อย ได้แปด เลขเด่นตัวแรกนะคะ แปด แปดบวกหนึ่งได้เก้า เลขที่ออกนะคะ ห้า เก้า สามนะคะ เข้าที่เก้า หลักสิบ งวดถัดมานะคะ ห้า หลักแสน บวกห้าหลักร้อยนะคะ ได้สิบ เลขเด่นตัวแรกนะคะ คือศูนย์ ศูนย์บวกหนึ่งนะคะ ได้หนึ่ง เลขที่ออกนะคะ ห้า ศูนย์ สี่ เข้าที่ศูนย์นะคะ หลักสิบ งวดถัดมานะคะ ห้า หลักแสนนะคะ บวกห้า หลักร้อย ได้สิบ เลขเด่นตัวแรกคือศูนย์ ศูนย์บวกหนึ่งได้หนึ่ง เลขที่ออกนะคะห้า ศูนย์ สาม เข้าที่ศูนย์นะคะ หลักสิบ งวดถัดมานะคะ สี่หลักแสน บวก ห้าหลักร้อยนะคะ ได้เก้า เลขเด่นตัวแรกนะคะ คือเก้า เก้าบวกหนึ่งได้สิบใช้ศูนย์นะคะ สูตรนี้เป็นสูตรระยะสั้นนะคะ เพิ่งเดินเพียงแค่สี่งวดเท่านั้นนะคะ สูตรนี้นะคะ ก็จะไปชนกับสูตรเก่านะคะ เป็นเด่นบนสี่ตัว สูตรนี้นะคะก็จะไปชนกับสูตรนี้นะคะ วิธีการคำนวณสูตรนี้ก็คือใช้หลักสิบนะคะ ของรางวัลที่หนึ่งบวกเก้าคงที่นะคะ ใช้ ใช้สี่ตัวนะคะ สูตรนี้ งวดนี้นะคะ เลขเด่นที่ได้นะคะ ศูนย์บวกเก้านะคะ ก็จะได้เก้าศูนย์ หนึ่งสองนะคะ เลขเด่นที่ได้ก็คือเก้าแล้วก็ ศูนย์นะคะ ได้เก้าศูนย์ จริงๆแอดชอบยังชอบนะคะ เก้าและก็ศูนย์ก็เลย นำสูตรนี้นะคะ มาให้ท่านผู้ชมเนาะ แล้วก็มีอีกสูตรนะคะ สูตรนี้นะคะก็จะได้เก้าแล้วก็ศูนย์เหมือนกันนะคะ คือใช้หลักสิบของรางวัลที่หนึ่งนะคะ บวกกันข้ามงวดนะคะ เก้า บวกศูนย์นะคะ งวดนี้ก็จะได้ เก้าแล้วก็ศูนย์นะคะ เผื่อว่าท่านใดนะคะยังชอบเก้าแล้วก็ศูนย์อยู่นะคะ อันนี้แอดก็ แอดก็ยังชอบเก้าแล้วก็ศูนย์อยู่นะคะ คลิปนี้นะคะเลขเด่นนะคะ สูตรนี้นะคะเป็นสูตรใหม่นะคะเพิ่งเดิน สี่งวดนะคะเพิ่งเดินสี่งวด เลขเด่นที่ได้ก็คือเก้าแล้วก็ศูนย์นะคะ คลิปนี้นะคะก็สั้นๆนะคะขอบคุณทุกท่านที่ รับชมนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ